สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Show Music The Audition ครับ
Show Music The Audition ค่ะ วันนี้อยู่กับแยมนะคะ
แล้วก็อิดนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการออดิชั่นในรอบแรกของเราผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เสร็จสิ้นแล้ว
ใช่แล
หลายๆค้นนะครับคงจะเห็นโฉมหน้าของผู้ที่ฝ่าด่านเข้ามาในการออดิชั่นรอบแรกทาง
ว ค่ะ
www.showmusic.com นะครับ ใช่คนที่คุณแอบเชียร์กันไว้หรือเปล่า
แล้ววันนี้ค่ะผู้ที่ผ่านคัดเลือกเข้ามานะคะ ก็ต้องมารับโจทย์จากฝ่าย casting ของเรา โจทย์จะยากจะง่ายแค่ไหนนะคะ จะผ่านมันไปได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบนะคะ นี่คือที่น้องๆเห็นตรงนี้จะเป็น casting team ของ RS ของกามิกาเซ่แล้วก็ของโชว์ด้วย ศิลปินมากมายที่หนูเห็นกันอยู่ นี่พี่จูนะคะ พี่โป้ง ค่ะ แล้วก็พี่วิทย์ เดี๋ยวให้พี่จูพี่โป้งพี่วิทย์แสดงความยินดีกับน้องๆหน่อยดีกว่า
ก็ก่อนอื่นก็ดีใจกับน้องๆทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาถึงรอบคัดเลือกก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจและสู้ๆต่อไปนะคะเพื่อฝันของเราในการที่จะเป็นนักร้องในอนาคตนะคะ
พี่โป้งค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆที่กำลังจะ มีผลงานออกมานะฮะแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยกันนิดนึงเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าใครที่จะเป็นคนเข้ามาเป็นศิลปินกับโชว์นะครับก็ใช้โอกาสที่เรามีแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอบคุณครับ
พี่วิทย์ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการนะครับ แล้วก็ การที่มาถึงตอนนี้มันไม่ได้ง่ายเลย แล้วก็จากนี้มันก็จะมี เส้นทางที่ต้องให้ไปอีกเยอะ ดังนั้นเนี่ยพี่อยากให้น้องตั้งใจพยายามนะครับ ยินดีต้อนรับครับ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้นะคะ ลืมไปซะ ถึงเรื่องความตื่นเต้นความเครียดในห้องออดิชั่นทุกอย่างจบลงแล้วเราเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วจะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะร้องดี จะเต้นดีจะบุคลิกดีจะลุคดีนะคะขอให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็เชื่อว่าตัวเองทุกคนมีดีอยู่ในตัวเองไม่งั้นก็มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดในนี้ก็จะต้องผ่านการแข่งขันกันอีก หลายๆรอบเพื่อจะได้คนที่เป็นตัวจริงที่สุด
และนี่ก็คือน้องๆทั้ง 48 คนที่ผ่านด่านการออดิชั่น CHO MUSIC ในรอบแรกจากผู้สมัครกว่า 1,000 คน ซึ่งในรอบนี้น้องๆทั้ง 48 คนก็จะมาทำการขับเคี่ยวโชว์ความสามารถในท่าบังคับต่างๆกับโจทย์ที่ทาง CHO MUSIC กำหนดขึ้นซึ่งเป็นโจทย์หลักมาตรฐานในการคัดเลือกศิลปินนั่นเองครับ
สำหรับ big group big gen ที่เราต้องการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์ชายแวมหรือเกิร์ลกรุ๊ปหญิงที่เราใช้ชื่อว่าชูเนี่ยแน่นอนที่สุดมันคือป๊อป เป็นรูปแบบของป๊อปที่หลากหลายแล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างที่สุดตั้งแต่ต้นถ้าใครได้ดูสปอตโปรโมทของโชว์เนี่ยทุกคนคงจะรู้แล้วว่า คนที่มาเป็นศิลปินที่โชว์เนี่ย ไม่ได้เป็นแค่นักร้อง เป็นอะไรได้อีกบ้างไหนตอบให้ชื่นใจสิลูก นักแสดงอะไรอีก MC พิธีกรอะไรอีก พรีเซนเตอร์และ ในอนาคต อาจจะมีเป็นมินิซีรีส์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นมีดาราขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นการ test ต่อไปที่หนูต้องเจอนะคะพี่จะบอกไว้เลยว่าเด็กๆจะต้องเจอโจทย์ทั้งหมด5โจทย์ด้วยกันค่ะ โจทย์แรกคือ ร้องเพลงช้า1เพลงพี่จะมีให้เลือก เพราะว่าพี่ไม่ให้เลือกมาเอง เพราะว่าอย่างที่บอกแนวเพลงที่โชว์ต้องการคืออะไรเราจะมีเพลงในสไตล์นั้นไว้ให้เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่สไตล์ของเราณโอกาสนี้เราอาจจะร่วมงานกันยังไม่ได้ โจทย์ที่2คือเพลงเร็ว อันนี้ร้องนะคะ จะเต้นด้วยจะทำสเต็ปประกอบอะไรมาด้วยก็ได้ พี่ก็จะมีให้เลือก10เพลงเหมือนกันชาย10หญิง10โจทย์ที่3เต้นอย่างเดียวเลย โจทย์ที่4จะมีสคริปต์ VJ ให้ แล้วก็ทำหน้าที่ VJ โจทย์ที่5จะมีสคริปต์เป็น dialogue การแสดงให้ แล้วก็โชว์ความสามารถการแสดงออกมา นั้นตอนนี้พี่ขออนุญาตให้พี่ๆเอาโจทย์แจกน้องก่อนนะคะเดี๋ยวจะอธิบาย
โจทย์ของการออดิชั่นในวันนี้นั้น เราจะทำการออดิชั่น 3 โจทย์จาก 5 โจทย์ที่กำหนดไว้ นั่นก็คือการโชว์ความสามารถทางด้านการแสดง การโชว์ความสามารถการเป็น MC และการโชว์ความสามารถด้านการร้อง และเมื่อเราทำการแจกโจทย์ให้น้องๆได้ทำความเข้าใจกันแล้ว งานนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วละครับว่าทั้ง 48 คนนี้ ใครจะมีดีกรีพอที่จะผ่านเข้าไปในรอบต่อไป และเป็นศิลปินภายใต้สังกัด Show Music and Entertainment ครับ
อ่ะดูรายชื่อเพลงแล้วใครคิดว่ายากไปสำหรับเราบ้างคะยกมือ มีใครคิดว่ายากไปบ้างเอาตรงๆเลยบอกแล้วว่าห้องนี้เราอยู่กันแบบจริงใจไม่ใช่ว่ายกมือแล้วเดี๋ยวพี่ตัดคะแนนไม่มีนะใครคิดว่ายากเกินไปสำหรับเราบ้างคะ นี่คือโจทย์เพลงของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงทั้ง10เพลงนะคะอ่ะมาดูหน้าต่อไป อันนี้ VJ นะคะพี่ต้องเปิดกว้างเลย ไม่มีสคริปต์ให้คือเราจะไม่มีแบบมาสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรยังไงเราไม่มีให้เลยเพราะว่า ทุกวันนี้เวลาเราทำงานกันจริงๆเนี่ยถ้าเกิดน้องๆได้เห็นพวกพี่ๆ VJ ของ YAAK ทั้งหมดที่เขาทำงานเนี่ยจริงๆสคริปต์จะมีไกด์ให้แค่นิดเดียวเองช่วงนี้เข้าอันนี้ พูดถึงสินค้าตัวนี้นำเข้าช่วงนี้บอกแค่นี้เองแล้วสุดท้ายเราก็ต้องดีไซน์ขึ้นมาเองว่าเราจะพูดอะไร ไหลลื่นไปได้เองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกัน พี่ก็จะให้แค่โจทย์ว่าสิ่งที่พี่ต้องการนะคะรายการคือรายการโชว์ชาร์ต ก็คือชื่อค่ายของเรานั่นเองนะคะจะเป็นการจัดอันดับเพลง3อันดับประจำสัปดาห์ นะคะตรงนี้ดีไซน์ได้เองเลยเก็บผลจากไหน คือพี่ขอดูอ่ะพี่เปิดให้ทุกคนใช้จินตนาการได้ตามสบายเลยนะคะ อ่ะมาหน้าต่อไป เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นการเล่นคนเดียว แสดงคนเดียวเล่นคนเดียวทุกคนจินตนาการได้เต็มที่เลยนะว่าอยากจะแสดงออกมาในรูปแบบไหน ตัวกำหนดบทบาทก็คือว่าเป็นเรื่องราวของผู้ชายกับผู้หญิงที่นัดกันทางอินเทอร์เน็ตเป็นการเจอกันครั้งแรก แล้วก็ประหม่าไม่มั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองจะเจอเขาจะพูดกับเขาเนี่ยมันทำให้เขาประทับใจหรือเปล่า นึกออกไหมคะหลัก acting เนี่ยก็คือเราต้องพยายามเล่นแล้วก็นึกถึงว่าสิ่งที่มัน feedback กลับมาเป็นยังไงเราก็เล่นต่อออกไป นะคะเรื่องราวก็จะเป็นแบบนี้ สามารถจะดีไซน์ให้เป็นตัวเองได้นะคะน้องอาจจะคิดว่า คือการพูดชื่อข้าวปั้นเนี่ยพูดยังไงพูดแบบหวานพูดแบบ ห้าวๆพูดแบบนักเลงนักเลงหรืออะไรอย่างเงี้ยดีไซน์ได้อย่างที่ต้องการเลยจะเป็นเรื่องของการเล่นคนเดียว นะคะ อ่ะรับโจทย์ ทุกโจทย์ไปแล้ว มีใครสงสัยตรงไหนบ้างไหมคะ
โจทย์บทแสดงนี่คือไม่ต้อง fix ใช่ไหมคะ ประมาณของผู้หญิงเนี่ยค่ะคือประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
คือประมาณนี้ค่ะให้รู้ว่าหนูชื่อข้าวปั้น ให้รู้ว่าหนูมารอผู้ชายที่นัดกันทางอินเทอร์เน็ต
อ๋อ ค่ะ
ให้รู้ว่าหนูกำลังกังวลว่าเขาเจอเราเขาจะประทับใจไหม ขอให้หนึ่งคุณชื่อข้าวปั้นสองคุณมารอผู้ชายที่นัดกันทางโทรศัพท์สามคุณพยายามจะทำอะไรให้เขาประทับใจสี่เขาดันไม่มา ห้าโมโห จบ
โอเคค่ะ
เก็ตไหมคะอ่ะมีใครสงสัยตรงไหนอีก
ก็ตรงไอ้ทดสอบ VJ อะครับ
ครับ
อันดับสามอันดับเพลงนี่คือแล้วแต่เราใช่ไหมครับ
ค่ะ เลือกได้เองเลย
แต่เป็นของค่ายนี้
หน่วยจะให้ใครอยากจะให้ใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วแต่เราเลย
อ๋อครับผม
เลือกได้เองหมดเลย
ครับผม
แต่ว่าชื่อเพลงให้ถูกชื่อศิลปินให้ถูกนะ
ครับผม
นึกออกไหมเพลงเร็วนะคะจะอยู่ใน10เพลงที่ให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเน้นร้องเป็นหลักนะคะสำหรับโจทย์เพลงเร็วนะเน้นร้องเป็นหลัก
Test เพลงเร็วคือร้องเพลงเร็วเนี่ยนะครับเพลงเร็วก็เป็นเพลงที่มีจังหวะกระฉับกระเฉงจะไวกว่าเพลงช้าเน้นความสนุกสนานความแข็งแรงนะฮะเราก็จะดูถึง การที่จะควบคุมการร้องในเพลงเร็วว่าร้องตรงจังหวะไหมในเมื่อมันเป็นเพลงเร็วเนี่ยร้องทันไหมคล่อมหรือเปล่านะครับนอกจากนั้น พอมันเป็นเพลงเร็วเนี่ยสมมติว่าเป็นเพลงที่สนุก แล้วสนุกไหมหรือมาแบบโอ้โหเกรงมาก
มีอะไรสงสัยไหมคะ
นี่
คือทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วนี่เป็นร้องสดไม่มี backing track ใช่ไหม
มี backing track ค่ะ
มีใช่ไหมคะ
ที่พี่ให้ในซีดีอะค่ะลูก
อ๋อใช้ในนี้ใช่ไหมคะ
ซีดีที่แจกให้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
เราเอาไปฝึกได้ซีดีนี้
เอาไปฝึกแต่ว่าเดี๋ยววันจริงพี่มีเปิดให้อยู่แล้ว ก็จะเป็น ตัวเวอร์ชั่นเดียวที่หนูมีอยู่ในแผ่นเลย
เราก็ต้องมาแจ้งความประสงค์ว่าเราจะร้องเพลงอะไร
จะร้องเพลงอะไร นั้นปิดท้ายพี่จูแนะนำอะไรน้องๆหน่อย
ก่อนอื่นก็อยากให้น้องๆอะค่ะตั้งใจนะคะเหมือนว่าเราได้มาทำตรงนี้แล้วอะค่ะก็อยากจะ ให้ฝึกฝน การบ้านที่ พี่ๆเขาแจกโจทย์ไปให้ก็อยากให้เอาไปซ้อมเอาไปทำให้มันดีๆอะค่ะแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราฝันอยากที่จะทำให้มัน สมความตั้งใจของเราอะค่ะโอกาสก็คือเปิดรออยู่นะคะ
พี่วิทย์อวยพรน้องๆหน่อย
ก็ คือสำหรับน้องๆที่เข้าถึงรอบนี้ได้นะครับก็อยากให้ตั้งใจกับโจทย์ทั้ง5โจทย์นี้ให้มากที่สุดให้คิดซะว่ามันเป็นกุญแจที่จะไขประตูสู่อนาคตของน้องทั้ง5ดอก นะครับ ถ้าทำได้น้องก็ได้เป็นในสิ่งที่น้องต้องการจะเป็น นะครับ สู้ๆครับ
พี่โป้งค่ะ
ส่วนตัวพี่คงจะเป็นในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับอย่าซ้อมมาแค่เพลงเดียว นี่คือแนะนำนะให้ลองซ้อมเพลงอื่นเผื่อไว้ด้วยเผื่อมันมีอะไรฉุกเฉินหรืออาจจะเป็นการซ้อมแล้วเปรียบเทียบกันให้ครูหรือให้เพื่อนให้พี่ดูกันว่าอันไหนมัน work กว่ากันอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วตอนนี้ ทั้งหมดแล้วกับตัวพี่แล้วก็ทีม casting เนี่ยตอนนี้เราเหมือนเป็นพวกเดียวกันเพราะพี่เลือกพวกเรามาก็อยากจะให้คนที่เลือกไปเนี่ยไปได้แบบไปได้ไกลๆเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็เอาใจช่วยแล้วก็มีปัญหาอะไรก็สงสัยก็ยินดีถามได้ครับ
สำหรับพี่ก้องนะคะก็ยินดีกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้เรายังเป็นพวกเดียวกันก็จริงแต่เดี๋ยววันหน้าพี่ต้องเป็นคนประเมินแม้จะยังไม่อยากประเมินเลือกใครเข้าเลือกใครออกแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นหน้าที่ที่เราก็ต้องเลือกนะคะก็ให้ทำให้ดีที่สุดซ้อมให้เยอะอย่างที่พี่โป้งบอกสำคัญมากเลยซ้อมจนมันรู้สึกว่า มันกลายเป็นสิ่งที่ทำได้โดยอัตโนมัติอ่ะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่เราไม่มี ไปเพิ่มมันซะ เวลา7วันพี่ว่าทำได้ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามเอาใจช่วยทุกคนนะลูกนะ
และเราก็ได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าโจทย์ของการออดิชั่นในรอบที่ 2 นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ
แต่จะบอกว่า
อืม
หินหินทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้ว
โจทย์ที่ฝ่าย casting ของเราได้ให้กับน้องๆที่ผ่านเข้ารอบมานะครับ
อืม
ต้องบอกครับตอนนี้ว่าเราก็อดใจไม่ไหวนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกบางส่วนนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ทำการออดิชั่นมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์เพราะความสวยรอไม่ได้
เดทแรกทางอินเทอร์เน็ตของฉัน Hot very hot.
รำคาญตั้งแต่แรกตั้งแต่เล่นยันจบ